ดูนะครับ โอ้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 มันแดง
<laughs> No, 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 no. <laughs>
ปลูกผักทำสวนนาไร มีสไตล์แต่ไม่ค่อยม
ของขุยมะพีร้าวที่
สตางค์นำความรู้ภูมิปัญญาคนรุ่นหลัง ต่อยอดแนวทางให้คนเกษตรบ้านเรา
ขนม แล้วก็ ตอนนี้ก็ใส่ขุยมะพร้าวผสมหลักๆนะครับ
ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ทำน้ำมัน
ก็มี
เอาใจคนรักแนวเกษตรอินทรี
นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ
ย์เล่าผ่านช่องสวนผัก t&d จำไว้เลยชื่อนี
ที่เห็นเหลืองๆอยู่นี่นะครับก็คือรากที่งอกแล้วนะครับ
้ การันตีได้เล ย
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้รักในการเกษตรทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะชวนเพื่อนๆนะครับมา ตอนกิ่งนะครับ แล้วก็วิธีการตอนกิ่งผลไม้ต่างๆนะครับ วิธีการตอนยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ทำกันเลยนะครับ อันนี้นะครับขุยมะพร้าวที่เราซื้อมานะครับ ปัจจุบันนี้ก็กระสอบละห้าสิบบาทนะครับ ขุยมะพร้าวในกระสอบนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นก้อนอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่ยังเป็นก้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ นิ้วมือนะครับ บี้ให้มันแตกนะครับ อย่างนี้มันแตกออก แล้วก็เดี๋ยวเราจะร่อน นะครับ ร่อนเอาเฉพาะขุยเล็กๆของมันนะครับ อันนี้นะครับลักษณะของขุยมะพร้าวที่ เราร่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำนะครับ หลังจากที่ขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ เดี๋ยวเรามา คั้นน้ำออกนะครับ อันนี้นะครับก็คือน้ำนะครับที่เราล้างขุยมะพร้าวออกนะครับ ก็จะมีสารแทนนินอยู่ในนี้นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุที่ผมจะใช้ในการ ทดลองในการตอนกิ่งครั้งนี้นะครับก็มีวัสดุหลากหลายนะครับ เป็นของเหลือใช้นะครับพลาสติกที่ทิ้งแล้วนะครับผมก็เก็บมา รีไซเคิลใหม่นะครับก็มีพวก กล่องข้าวนะครับกล่องขนม แล้วก็ขวดน้ำ แก้วน้ำนะครับแก้วน้ำ แล้วก็ขวดน้ำ นะครับแก้วน้ำต้องมีฝาปิดด้วยนะครับ แล้วก็ที่ใช้กันเป็นประจำก็คือถุง พลาสติกนะครับขนาด ไม่เล็กเกินนะครับไม่ใหญ่เกิน นี่ใหญ่มานิดหนึ่งนะครับแล้วก็มียางเส้นนะครับ แล้วก็มีแม็ก แล้วก็ มีดนะครับ มีพลาสติก ก็เทปนะครับแล้วก็มีเชือกนะครับ ก็วัสดุหลักๆก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ใส่ขุยมะพร้าวในภาชนะกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็น แก้วพลาสติกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาผ่ากันก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับวิธีการผ่านะครับเราก็ผ่าจากด้านบนนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างแล้วด้านล่าง นี้นะครับก็จะเจาะรูไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนฝาด้านบนนะครับเราก็ ผ่ากลางอย่างนี้นะครับด้านบนมันมีรูอยู่แล้วนะครับ ไว้ให้ กิ่งได้ออกทางนี้นะครับ ส่วนกล่องขนมแบบนี้นะครับเราก็จะตัดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับทั้งสี่ด้านเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประกบกันอย่างนี้มันก็จะมี รูตรงนี้นะครับ ในแบบที่สามนะครับก็จะใช้ขวดอย่างนี้นะครับผมก็จะเจาะด้านข้างนะครับ แล้วก็ผ่าตรงกลางให้ออกฝั่งนี้นะครับ ส่วนแบบที่สี่นะครับก็แบบ original นะครับก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ขุยมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดสิบอันด้วยกันนะครับสี่แบบนะครับ แบบตุ่มตอนถุงพลาสติกนะครับแล้วก็แบบกล่องอาหารแบบ ขวดน้ำแล้วก็แบบ แก้วใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตอนกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตอนกิ่งนะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำยาเร่งรากแบบง่ายๆกันก่อนนะครับ ส่วนผสมหลักๆนะครับก็มีกะปินะครับก้อนเล็กๆก็พอนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับแล้วก็ผสม กับน้ำส้มควันไม้นิดนึงนะครับ มาผสมกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกิ่งที่ผมตอนตั้งไว้นะครับนี่ก็คือ ต้นชมพู่ลูกสีเขียวนะครับพันธุ์อินโดนีเซียนะครับของกิ่งตุ้มตอนนะครับที่ผมได้ตอนไว้แล้วนะครับสังเกตว่าจะมีรากงอกออกมาแล้วนะครับ นี่ตอนตั้งไว้ประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ เพื่อนได้ดูกันนะครับ มีรากงอกแล้วนะครับอันนี้ก็ใช้ถุงพลาสติกนะครับแล้วก็ เคเบิลไทรัดเอาไว้นะครับ ชมพู่ต้นนี้นะครับผมก็ซื้อกิ่งพันธุ์มานะครับกิ่งเล็กมากนะครับราคาประมาณเกือบห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็มา ปลูกเอาไว้นะครับแล้วก็จะขยายพันธุ์โดยการตอนนะครับเดี๋ยววิธีการตอนเดี๋ยวมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ลำดับแรกนะครับก็หากิ่งพันธุ์ก่อนนะครับกิ่งที่ ไม่อ่อนไม่แก่เกินไปนะครับก็กิ่งนี้นะครับก็สามารถ ตอนได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้กิ่งนี้ ทดลองตอนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่นะครับ โอ้มดแดงเยอะจริงๆ โอ้มดแดงมดแดงมดแดงโอ้ เสร็จแล้วนะครับเราก็ขูดท่อเลี้ยงอาหารมันสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าน้ำก็จะยังมีอยู่นะครับ โอ้โอ้โอ้มดแดง นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับตอนไว้อย่างนี้นะครับ นะครับหลังจากที่เราได้ตอนกิ่งชมพู่นะครับ ไว้ประมาณ เกือบสองเดือนนะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดเอาไปชำในถุงดำนะครับเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของตุ่มนะครับตอนที่เรา ตอนเอาไว้นะครับ ก็จะมีรากงอกออกมานะครับ ในตุ่มตอนของเรานี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาลงใส่ถุงดำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอการตอนกิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับ ใครมีเรื่องราวดีๆนะครับแบ่งปันกันได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ